แคสึมิโดริ นี่เป็นบาร์
ใช่เลยครับปลาจีปลาไทยแซลมอนนะครับ และพิเศษมากๆเลยนะครับคุณลูกค้ามี มาโค้ดด้วยนะครับ มาในราคาเพียงแค่ 60 บาทเท่านั้นนะครับ 60 บาทเท่านั้นนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับยกมือสั่งซื้อได้เลยนะครับ
อ่าสนใจ อาหารให้หน่อย ชอบกิน ชอบกิน กินหน้าน้องเลย น่าอีทมาก โดยเฉพาะ อูนิ อูนิที่มันเป็นไตหวานมากกินละใช่ไหม ไตหวานแซลมอนยาวมาก แซลมอนถึงยาว
โต๊ะ39ลูกค้าสองแท่นค่ะบริเวณโดลายเซ็น
ชู